ซอฟทุกอาการแพ้แก้ไซนัสปวดไมเกรนนอนไม่หลับ ด้วยตัวเม็ด softgel จากบาลานซ์ยูคอ ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำมันจมูกข้าว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย พลูคาว บำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตโสม ลดความเครียด ช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้น เห็ดยามาบูชิตะเกะ ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน ลดไขมันในเลือด เห็ดชิตาเกะ กระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาว น้ำมันงา ลดการอักเสบ ขิง กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ขับเหงื่อ ขับลม บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ถั่งเช่า เพิ่มความจำ ป้องกันโรคความจำเสื่อม เห็ดหลินจือ ผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำให้นอนหลับได้สนิท เพียงวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัส รักษาอาการปวดหัวและไมเกรน กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล บำรุงสมองและระบบประสาท ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริม และรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ
ตัวนี้นะคะเขาสกัดไว้ด้วยสมุนไพรถึง สิบสาม ชนิดเลยค่ะ ทานดูแล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
พิมเริ่มทาน สิบ วันแรกอะหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงเลยอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลย
ทานแล้วไซนัสหายนะครับ ใครอยากหายรีบทานเลยนะครับ อันนี้ผมทานแล้วเห็นผลจริงถึงอยากบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับ
พอทานไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยผมทึ่งเลยนะครับ อาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย คัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลงในอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
ตื่นนอนมาตอนเช้า ไม่แสบโพรงจมูก ไม่มีน้ำมูก ที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็น ตอนนี้ทานหมดไปสองกระปุกแล้วนะคะ เมย์ confirm ได้เลยค่ะ สามอาทิตย์ คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอน
โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุกจากราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเซ็ตสุดคุ้ม ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง